สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับเหรียญนะครับ เกจิยอดนิยมครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาให้ชมนะครับที่เห็นนี้นะครับคือนะครับ เหรียญรุ่นแรกครับหลวงปู่ผางจิตตคุตโตครับ ครับเป็นบล็อกนิยมนะครับสระเอคงเคนะครับ ครับ เหรียญนี้ได้จัดสร้างนะครับปีนะครับ 2512 นะครับ 23 พฤศจิกายน 2512 นะครับ ครับเป็นเหรียญยอดนิยม จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับ นะครับดูนะครับ เหรียญแท้นะครับตัวหนังสือต้องเป็นนะครับเป็นแท่งนะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ เป็นแท่งคมชัดวีนะครับดูไม่น่าหลวงปู่ครับ ครับ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับ ครับนี่ครับ ที่เรียกว่านะครับ บล็อกสระเอคงเคนะครับให้ดูตรงนี้นะครับมานะครับเห็นไหมครับวัดอุดมคงคาคีรีเขต แต่ว่านะครับคำว่าคาสระอานะครับจะกลายเป็นครับเป็นเหมือนสระเอใช่ไหมฮะ จะไม่เป็นสระอาครับจะเป็นสระเอคล้ายๆสระเอครับก็เรียกบล็อกคงเคครับ ครับ เนื่องจากน่าจะเกิดจากการนะครับ แกะบล็อกมาไม่ติดนะครับ เลยเป็นสระเอครับ คงเคครับวัดอุดมใช่ไหมวัดอุดม คงเคนะครับ ทีนี้เราต้องเป็นคงสระอานะครับ ก็เลยอ่านว่าคงเค นะครับ ทีนี้นะครับมีค่านิยมสูงนะครับ จะมีด้วยกันนะครับ2บล็อกนะครับ ครับ บล็อกคงเคคอติ่งนะครับตรงซอกคอลงด้านขวามือแล้วนะครับตรงซอกคอหลวงพ่อจะมีเป็นเนื้อเกินมานะครับ นั่นคือนะครับ ปั๊มจาก ครับ ปั๊มจากบล็อกคงเคครับปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ บล็อกเกิดชำรุดแตกครับก็เลยกลายเป็นนะครับ กลายเป็นครับสระเอครับคงเคคอติ่งจะมีติ่งก้อนเนื้อเกินตรงนี้ดังนั้นครับ ค่านิยมหลักแสนนะครับ หลักแสนเลย ครับจะมีน้อยครับ คือพระก็บล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกับคงเคเนี่ยครับแต่คือจะปั๊ม บล็อกคงเคได้ก่อนพอปั๊มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับบล็อกเกิดชำรุดครับบล็อกแตกก็เลยกลายเป็น จะเป็นเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เป็นก้อนเนื้อเกินตรงนี้ตรงซอกคอ ตรงซอกคอหลวงพ่อตรงนี้นะครับนะครับ ก็เลยเรียกบล็อกสระเอคงเคคอติ่งครับนั้นหลักแสนหลายแสนครับสวยๆนะครับ แพงครับ เป็นพระเกจิยอดนิยมขอนแก่นนะครับ แล้วก็เป็นสากลนะครับที่นิยมนะครับ นี่ครับดูครับ ด้านหลังนะครับ ของแท้นะครับ ตัวเนี้ยครับของแท้ตัวเนี้ย ไอตัว คล้ายเหมือนเลขหนึ่งตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกงจักรนะครับ จะเป็นเหมือนกงจักรนะครับสังเกตดูนะครับจะเหมือนกงจักรเห็นไหม เนี่ยครับเห็นไหม จะเหมือนกงจักร นะครับ แล้วก็ดูครับในนี้ รอยแตกนี้ต้องเป็น แทบทุกเหรียญนะครับรอยแตกตัวนี้ นะครับแล้วก็จาก บล็อกนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับรอยนะครับ รอยคล้ายเหมือนแตกลายงาตัวนี้ครับเป็นรอยตัวนี้ครับ นะครับ ต้องเป็นนะครับ ครับ เราดูด้านหน้าครับ นะครับ จะต้องเห็นเสี้ยนขนแมวครับที่วิ่งจาก ก้นงองูครับไปชนหาขอบเหรียญใช่ไหมครับนะครับขนแมวเนี่ยครับเห็นไหม ครับตัวเส้นแมวจากหัวไหล่หลวงพ่อวิ่งไปชนขอบเหรียญนะครับ จะมีเส้นขนแมวอยู่ ครับเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม ครับจากก้นงองูครับคำว่าผางครับ มีเส้นขนแมววิ่งจากหางงูไปชนขอบเหรียญนะครับแล้วก็จากบ่าหลวงพ่อครับ ช่วงนี้ครับช่วงให้ดูช่วงนี้นะ ช่วงนี้ครับขนแมวช่วงนี้ วิ่งขึ้นไปชนขอบเหรียญ เห็นไหมครับ นะครับนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ดูนะครับแต่ตัวนี้ คำว่า ครับ โอเค โอเคนะครับวันนี้ให้ดูเพียงบอกเพียงคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ครับ หลวงพ่อผางครับบล็อกสระเอคงเคนิยมครับ